สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2567 นะครับ มีข่าวว่าเชลซีกำลังจะปิดดีลได้สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเจ้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน รวมไปถึงเรื่องของเลียมดีแลปกองหน้าของอิปสวิชนะครับ ที่เชลซีอาจจะสนใจแบบจริงจังก็ได้ในช่วงซัมเมอร์ รอฟังกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครก็ตามนะครับที่กำลังวางแผนการเงินนะครับ อาจจะไม่ทราบว่าการซื้อประกันบางตัวเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็เรื่องของการวางแผนภาษีประกันชีวิตประกันเงินออม วางแผนการเงินต่างๆเนี่ยคุณสแกน QR Code ไปสอบถามคุณไอซ์จาก ATP Wealth ได้เลยนะครับ เขาเป็นแฟนเชลซีให้คำแนะนำเข้าใจง่ายมากๆนะครับ ไปอุดหนุนไปติดต่อสอบถามกันได้เต็มที่บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทปรึกษาฟรีด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้ครับ ใครกำลังหาร้านชาบูอร่อยๆนะครับ ไปลองนี่ได้เลยครับ ร้านชาบูเปิดใหม่ทองหล่อซอย 6 นะครับ Minamoto Shabu มอบประสบการณ์การกินชาบูแบบต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถัน น้ำซุปเนี่ยเป็นสูตรลับของมินาโมโตะซุปนะครับ เป็นการผสมเกรดพรีเมียมของคอมบุกับไดอิจินะครับทำให้ตัวซุปมีความกลมกล่อมแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยพอนสึก็หมักในแบบที่ว่าเหมาะสมกับการกินชาบูที่สุด แล้วก็อีกอันคือน้ำจิ้มงา เป็นการโม่งาเองให้มีความหวานจากตัวงาและธรรมชาติ จนกลายเป็นรสชาติมินาโมโตะซีซาเมะซอสที่ลงตัวนะครับ เจ้านี้เจ้าของเดียวกันกับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ ไปอุดหนุนกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งGoogle Map นะครับเช็คอินให้ใน description ด้านล่างนะครับ ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทั้ง 2 เจ้าของ Peter Boat ด้วยนะครับ ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกันได้ ฝากทั้งร้านชาบูนะครับ แล้วก็ฝากทางการปรึกษาทางการเงินด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เราจะเริ่มกันที่เรื่องสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อก่อนเลย มีรายงานจากแดนเชลดอนนะครับ นักข่าวของ The Athletic UK เขาบอกว่าการที่เชลซียังไม่เซ็นสัญญากับสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อเจ้าไหนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตอนแรกสุดหลายคนมองว่าล้มเหลว ซึ่งอาจจะมีหลายปัจจัย เช่น ผลงานปีก่อนไม่ปัง เจ้าของสโมสรชอบทำอะไรเพี้ยนๆ ก็เลยไม่มีใครกล้าจ่ายเงิน 45 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่ในทางกลับกันนะครับมันคือเกมเดิมพันเจ้าของเชลซีที่มีโอกาสคุ้มครั้งใหญ่เหมือนกันที่ผ่านมาเจ้าของเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานเลือกที่จะใจเย็นไม่รับเงินน้อยนิดแล้วก็ไม่รับเงินจากบริษัทพนันที่อาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของสโมสรได้คือจริงๆรับพวกเกี่ยวกับบริษัทพนันนะถ้าเป็นสปอนเซอร์รองไม่ผิดกฎนะครับแต่ว่าถ้าเอามาเป็นสปอนเซอร์หลักหน้าอกเสื้อเนี่ยมันจะขายให้เด็กไม่ได้แล้วก็ภาพลักษณ์ของสโมสรจะเสียเพราะว่าบรรดาทีมใหญ่ในอังกฤษไม่มีใครรับเลยที่มาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อนะครับแล้วก็สถานการณ์ของเชลซีตอนนี้เปลี่ยนจากตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาเยอะ ในลีกอยู่อันดับ3ทิศทางสโมสรดีขึ้นแล้วก็กลายเป็นตอนนี้จากหลายๆแบรนด์เคยเมินเชลซีเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเฮ้ยเริ่มมีหลายแบรนด์เนี่ยสนใจเชลซีมากยิ่งขึ้นทำให้อำนาจในการต่อรองของเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่จะต่อรองมูลค่าที่มันสูงขึ้นได้ แหล่งข่าวแจ้งว่าตอนนี้นะครับกระบวนการหาสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อใหม่เชลซีกำลังจะสิ้นสุดแล้วใกล้จะปิดดีลแล้วเขาไม่ได้บอกนะครับว่าจะไปจบกับเจ้าไหนแต่บอกว่าใกล้แล้วครับจะปิดดีลแล้วและเชลซีเนี่ยจะมีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อก่อนจบฤดูกาลนี้แน่นอนจะไม่ใช่ไร้สปอนไปจนจบซีซั่นนะครับที่ผ่านมาเชลซีนะครับโดยบอร์ดบริหารเนี่ยก็โดนหลายแบรนด์กดมาตลอดว่าเฮ้ยเชลซีเนี่ยทำไมต้องไปจ่ายเงินค่าสปอนหน้าอกเสื้อแพงเหมือนได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งที่ความจริงพวกเขาเล่นแค่ในศึกคอนเฟอเรนซ์แต่เชลซีเหมือนที่บอกครับใจเย็นมาตลอดแล้วก็มองว่าขนาดแมนยูอ่ะเขาฟอร์มไม่ดีต่อเนื่องมาหลายปีแมนยูยังฟันเงินจาก Snapdragon ไปปีละ 59.8 ล้านปอนด์ได้เลยทำให้เชลซีมอง rate ที่ต้องการเอาไว้คือปีละ 60 ล้านปอนด์รวมทีมหญิงนะครับเชลซีมองว่าตัวเองควรได้ rate นี้สำหรับทีมดังของพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีความเห็นของร็อบวิลสันคนนี้เป็นศาสตราจารย์นะครับจากมหาวิทยาลัย Campus of Football Business นะครับเขาอ้างอิงว่าจากการประเมินแล้วเนี่ยถ้าเป็นทีมระดับท็อปจริงๆของพรีเมียร์ลีกเนี่ยควรจะเรียกเงินได้ประมาณ 45 ถึง 55 ล้านปอนด์ต่อปีไม่ควรโดนไปกดครับเพราะว่าช่วงซัมเมอร์เชลซีโดนกดแบบจ่ายไม่ถึง40 ล้านอ่ะจะเห็นว่าเอ้ยเล่นแค่คอนเฟอเรนซ์จ่ายไม่ถึง40แล้วจะขอผูกมัดสัญญายาวเชลซีไม่เอาไง ที่ผ่านมาก็เหมือนที่บอกครับมีหลายแบรนด์พร้อมลงอยากเซ็นยาวด้วยแต่ให้เงินน้อยเชลซีไม่อยากโดนผูกมัดแบบเซ็นสัญญา5ปีแบบ fixed rate แบบไม่คุ้มค่าอีกทั้งสโมสรก็ตั้งอยู่ในลอนดอนเป็นศูนย์กลางของอังกฤษความสำเร็จก็มีถ้วย UCL 2 สมัย บอร์ดบริหารเชลซีมองว่าสโมสรเนี่ยไม่ควรโดนเอาเปรียบนอกจากนี้ครับเชลซีอาจจะเล่นประเด็นกับเจ้าของสโมสรใหม่ว่า ถ้าคุณมาลงในครึ่งซีซั่นที่เหลือเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ครึ่งซีซั่นในพรีเมียร์ลีกหรือใน FA Cup หรือในคอนเฟอเรนซ์อย่างเดียวแต่มันจะควบรวมไปถึงศึกชิงแชมป์สโมสรโลกด้วย นั่นทำให้ต่อให้สัญญาลงสปอนเซอร์ปีแรกมันไม่เต็มซีซั่นแต่คาดการณ์ว่าตัวเงินที่เชลซีได้รับอ่ะมันจะไม่น้อยมันจะไม่ใช่แบบลงครึ่งซีซั่นแล้วจ่ายแค่ครึ่งเดียว เชลซีเชื่อว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้นเชลซีมองว่าสโมสรโลกเนี่ย พอมีแข่งต่ออีกเดือนนึงเนี่ยมันก็น่าจะได้รับเงินมากกว่านั้นและเชลซีก็มองว่า ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยเจ้าที่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปมันคือดาโซนมีถ่ายทอดสดไปทั่วโลกใครมาลงสปอนเซอร์ตอนนี้เนี่ยยังไงก็คุ้มเห็นกันไปทั่วโลกแน่นอนนะครับนี่คือในมุมของเชลซีแล้วก็ท้ายที่สุดคอลัมน์นี้นะครับของแดนเชลดอนก็บอกว่ามันก็เหมือนเป็นการเดิมพันเหมือนกันของเชลซีถ้าการเดิมพันอดเปรี้ยวไว้กินหวานถูกต้องเชลซีจะได้สปอนเซอร์เจ้าใหม่ที่คุ้มค่าแล้วรายได้ปีถัดๆไปเชลซีอาจจะมีมุมโกงได้ถึงปีละ60ล้านแต่ในทางกลับกันถ้าเดิมพันผิดเกิดสมมติหลังจากนี้ฟอร์มแม่งรูดยาวหลุด top four อดไปเล่น UCL เนี่ย เชลซีก็อาจจะต้องมา reset ใหม่อาจจะเรียก60ล้านไม่ได้อาจจะต้องหาเจ้าแบบถูกๆไปก่อนอันนี้ก็เป็นเกมเดิมพันเหมือนกันเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะเป็นใครที่คุ้มค่าแต่เบื้องต้นกำลังจะปิดดีลได้แล้วนะครับสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อใหม่ก็รอติดตามกันว่าจะเป็นแบรนด์เจ้าไหนตอนนี้โตเต็งก็ จะเป็นพวกสายการบินนะครับตัวเต็งนะครับส่วนที่เคยมีข่าวกับ Mercedes ดูแล้วไม่น่าจะจริงครับเพราะว่าพวกแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือยังไม่มีใครรายงานถึงเรื่องนี้นะครับมีเบนเจคอบเจ้าเดียวที่รายงานออกมานะครับอ่ะ จากเรื่องสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อผ่านพ้นไป เรามาดูกันที่เรื่องของ เลียมดีแลบนะครับนี่นะครับ เลียมดีแลบนะครับเป็นรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโนครับเขาอัดคลิปนะครับลงในช่อง YouTube บอกว่า ความรู้สึกของเอนโซมาเรสกาที่มีต่อเลียมดีแลบเนี่ยเป็นเชิงบวก นะครับเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนที่แมนซิตี้มีสัมภาษณ์ชื่นชมเต็มไปหมดเลย ส่วนในมุมเชลซีก็มองว่าดีแลบเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากในสายตาสโมสรนี่คือกองหน้าสมัยใหม่เป็น modern striker นะครับแล้วก็ดีแลบเนี่ยอาจจะนะครับยังไม่ชัวร์นะแต่อาจจะเป็นหนึ่งในชื่อที่เชลซีเอามาพิจารณาตอนซัมเมอร์ นะครับช่วงซัมเมอร์คงจะมีการ list กลางชื่อกองหน้าหลายคนแล้วก็ดีแลบอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกพิจารณาได้ หลายสโมสรนะครับ อยากจะรอเช็คฟอร์มของดีแลบต่ออีกหน่อยว่าครึ่งซีซั่นที่เหลือเนี่ยเขาจะทำได้ดีแค่ไหนแต่อย่างไรก็ตามครับการที่เชลซีสนใจดีแลบตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ happy กับนิโคลัสแจ็กสันคือยัง happy อยู่ครับแค่มองว่าสไตล์ไม่ได้เหมือนกันและแจ็กสันก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งถ้าเกิดปีหน้าเชลซีกลับไปเล่น UCL ได้ดีแลบอาจจะเป็นการเติม squad กองหน้าของเชลซีได้ดีนะครับนี่คือรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ Top comment นะครับ top comment นะครับในโพสต์นี้ของ PYS ที่เขาเป็นเซเลบอยู่ต่างประเทศเนี่ย top comment ดูไม่ค่อยอยากได้กันนะครับ top comment บอกว่า ผมไม่ชอบที่เชลซีทำแบบนี้คือเห็นเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งมีแววดีจำได้ว่ามีข่าวมานานและหนที่แล้วที่มีข่าวเขายิงได้6ลูกตอนนี้กลับมามีข่าวอีกรอบนึงก็ยังยิงได้6ลูกเหมือนเดิม กองหน้าที่ควรจะเอาอ่ะมันต้องเป็นคนที่เกรดดีกว่าแจ็คสันไม่ใช่เกรดที่ด้อยกว่าแจ็คสัน อันนี้ top comment แรก top comment ต่อมาบอกดีแลบยิงไม่ได้มา6นัดติดแล้ว และถ้าเกิดเขายังเป็นแบบนี้ถ้าย้ายมาอยู่กับทีมที่ใหญ่ขึ้นมาอยู่กับทีมที่แรงกดดันอย่างเชลซีอ่ะ มันจะเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าหรือนะครับคือ top comment ดูไม่ค่อยอยากได้ดีแลบกันแล้วก็จากสถิตินะครับ17นัดในพรีเมียร์ลีก6ประตูเรียนตามตรงก็คือยังไม่เปรี้ยงนั่นแหละ ซึ่งในมุมผมอ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขหลังจบฤดูกาลอีกทีนึงแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตอนที่มีสัมภาษณ์มาเรสกาชื่นชมอ่ะ ผมพูดไปแล้วว่า เรามีกองหน้าดาวรุ่งอย่างแจ็คสันอยู่แล้วอ่ะผมเลยไม่ค่อยเชียร์ให้เชลซีไปซื้อเลียมดีแลบที่ก็ยังเป็นกองหน้าดาวรุ่งผมเชียร์ให้เชลซีซื้อกองหน้าแบบมีประสบการณ์ วัย24 25อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับผมเชียร์แบบนี้มากกว่าผมเชียร์อย่าง โจนาธานเดวิดเซนฟรีฟอร์มดียิงต่อเนื่องมา 4-5 ปีอย่างเงี้ยผมเชียร์หรือถ้าเป็นแบบวิกเตอร์โอซิเมนถ้าราคาคุยกับนาโปลีให้ถูกกับ75ล้านยูโรได้สถิติการยิงประตูของโอซิเมนก็ยังดีอยู่ไปอยู่ลีกตุรกีตัวเลขก็ยังใช้ได้อยู่ไอ้อย่างเงี้ยน่าสนใจหรือวิกตอร์โยเกเรสอาจจะดังช้ากว่าโอซิเมนแล้วก็ดีแลบนะครับมายิงเปรี้ยงปร้างก็คือปีก่อนกับปีนี้แต่โยเกเรสอายุเขาไม่ใช่อายุดาวรุ่งแล้วไงเป็นคนมีประสบการณ์แล้วก็ จำนวนประตูการยิง2ปีหลังสุดเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะแบบมันต้องสนใจถ้ามันเป็นเคสลักษณะแบบนี้ประเภทที่ว่า ผ่านการเล่นยิงถล่มทลายมาเกิน1ปีเนี่ย ผมดูว่าน่าสนใจแต่ของเลียมดีแลบมันเพิ่งปีแรกเลย ครับแล้วก็ปีแรกมันก็ยังไม่ได้เปรี้ยงไง17นัด6ลูกผมก็เลยรู้สึกว่าผมเชียร์ประเภทแบบมีประสบการณ์มากกว่าผมมองเลียมดีแลบไม่ต่างกับอีวานเฟอร์กูสันของไบรตันที่ครั้งหนึ่งไบรตันเคยจะโกงเรา100 ล้านโชคดีเราไม่เอาตอนแรกเกือบบ้าจี้ด้วยเกือบจะไปคุยกับเขาจริงๆจังๆด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเชลซีน่าจะสนจริงแต่ว่าส่วนตัวผมเชียร์พวก คนที่มีประสบการณ์มากกว่าแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงกับเลียมดีแลบลองพิมพ์บอกกันมาได้นะครับแล้วก็ขาเข้าเนี่ยถ้ามันจะมีนักเตะใหม่มันคงเป็นช่วงซัมเมอร์ครับเพราะว่ารายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ โรมาโน่บอกเลยว่าเชลซีไม่น่าจะมีงานให้ทำอะไรเยอะเกี่ยวกับขาเข้าในตลาดเดือนมกราคม น่าจะเงียบนะเรื่องขาเข้า เพราะว่าเชลซียังมีความสุขกับขุมกำลังณปัจจุบันตอนนี้อยู่ ถ้ามันจะมีวุ่นวายมันคงเป็นขาออกมากกว่า เช่นเชซาเร่คาซาเดย์นะครับคานี่ชุกูเมกาเบนชิลเวลพวกนี้อาจจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคม เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าถ้าเกิดมีขาออกมากกว่านี้เชลซีจะขยับยังไง คือเบื้องต้นน่ะถ้ามันไม่ได้มี key player ย้ายออกจริงๆอ่ะขาเข้าก็คงไม่ได้เสริม ยกเว้นมีใครคนสำคัญย้ายออกขึ้นมาจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที แต่ว่าเดือนมกราคม น่าจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างเงียบสำหรับเชลซีนะครับ ทีนี้ครับไอ้ตลาดเงียบไม่ว่า แต่ประเด็นข้อนี้น่าสนใจ สื่อ The Athletic UK โดยนักข่าวเลียมทูมี่ครับกำลังตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือมาเรสกา ยังไม่เชื่อมั่น ทีมชุดนี้เท่าที่ควรนะครับเพราะอะไรเรามาฟังกัน เลียมทูมี่บอกว่านัดที่เชลซีมีค่า XG แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ มันเกิดขึ้นจาก 2 นัดหลังสุดเลยครับ ที่เสมอเอเวอร์ตันแล้วก็แพ้ฟูลแลมนั่นหมายความว่า 2 นัดหลังสุดของเราที่สะดุดติดต่อกันเนี่ยคือ 2 นัดที่เล่นได้แย่ที่สุดของฤดูกาลเลยครับแต่มันก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือทำไมเอนโซมาเรสกาไม่กล้าเปลี่ยนเอาชูเอาเฟลิกซ์มาร์กิลหรือคนอื่นๆลงมาแก้เกมบ้างซึ่งมาเรสกาอาจจะบอกว่าเฟลิกซ์ตำแหน่งใกล้เคียงกับโคพาเมอร์อยาก save ความสมดุลแต่ในทางกลับกันหากสังเกตดีๆเนี่ย3เกมหลังสุดเชลซีเปลี่ยนนักเตะไปแค่4คนการกระทำแบบนี้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการกระทำของโค้ชที่ไม่ไว้วางใจในนักเตะอย่างเต็มที่หรือเปล่า เหมือนกับในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยยังไม่ไว้วางใจขุมกำลังที่มีหรือเปล่าก็เลยเลือกเชื่อมั่นในเสียตัวจริงเหมือนเดิม แต่ทางกุนซือฟูแล่มมาโกซิลวากล้าเสี่ยงเปลี่ยนเอามูนิสลงมาแฮร์รี่วิลสันพวกนี้ลงมาแล้วลงมาพลิกสถานการณ์ได้มียิงตีเสมอมียิงประตูชัย พูดตามตรงนะครับเลียมทูมี่บอกว่าเชลซียังไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่แย่นะ ก็ยังอยู่อันดับ3ของตารางคะแนนแต่เชลซีต้องรู้จักรับมือกับ แรงกดดันแรงท้าทายมากกว่านี้และเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายทีมเลยที่เล่นแบบเอเวอร์ตันเล่นแบบฟูลแลมหลังจากนี้เพราะรู้ว่าเล่นแบบนี้มันเบรกเชลซีได้ นะเดี๋ยวจะมีทีมทำแบบนี้อีกเยอะแล้วก็อีกหนึ่งความท้าทายสำคัญของเอนโซมาเรสกาก็คือมาเรสกาน่าจะต้องกล้าเปลี่ยนตัวเพื่อสร้างความแตกต่างให้มันดีได้มากกว่านี้อันนี้คือความเห็นของเลียมทูมี่ซึ่งผมเห็นด้วย 100% ผมเห็นด้วยว่าการไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนเหมือนกับยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในขุมกำลังหรือเปล่าผมว่าจริงๆอ่ะถ้าย้อนกลับไปเดือน2เดือนที่แล้วอ่ะ ผมว่า กล้าเปลี่ยน ผมว่ากล้าเปลี่ยนครับแต่ ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ผมรู้สึกว่าไอ้2-3นัดที่ผ่านมา ความคาดหวังเชลซีมันเพิ่มขึ้น แรงกดดันมันเพิ่มยิ่งขึ้น บางทีมาเรสกาอาจจะไม่กล้าเสี่ยงตัดสินใจ เหมือนช่วงที่ผ่านๆมามันกดดันอะผมว่านักเตะก็กดดันภาษากายในสนามมันเห็น ตัวโค้ชก็อาจจะมีแรงกดดันตรงนี้ได้นะครับ มันก็เห็นกันอยู่ผมว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น พอมันสะดุดมา2นัดเนี่ยหล่นจากที่2มาที่3เนี่ย ผมว่าแรงกดดันมันน่าจะไม่เท่ากับตอนที่แต้มไล่จี้ มาดูว่าหลังจากนี้เนี่ย จะกล้าได้กล้าเสียมากขึ้นหรือเปล่า กล้าให้โอกาสนักเตะตัวสำรองมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า จุดนี้ต้องรอดูกันนะครับ ซึ่งผมภาวนาให้มาเรสกากล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจมากกว่านี้ครับ ไม่อย่างนั้นเชลซีเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ พอไม่กล้าเปลี่ยนไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย มันก็แบบ ไม่มีโอกาสที่จะพลิกอะไรได้ ต่างกับฟูลแลมที่โอ้โหกล้าเปลี่ยนลงมาพลิกเกม 2 คนนี้พลิกเกมแบบเห็นได้ชัดเลย ข้อนี้คือข้อสำคัญแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมดอกจันเอาไว้คือ ข้อเสียของการที่ตอนนี้คอนเฟอเรนซ์มันหมดไปแล้วอะ คอนเฟอเรนซ์เตะแค่ 6 นัด แต่ยูโรป้ากับแชมเปี้ยนส์ลีกเตะ 8 ข้อเสียของการที่คอนเฟอเรนซ์หมดไปแล้วนั่นหมายความว่านักเตะอย่างเอ็นกุนกูชูอัลเฟลิกซ์ และใครอีกหลายคน ดีซาซี่อะไรก็ตามหลายๆคนฟิลิปยอร์เกนเซนไอ้พวกเนี้ยที่ผ่านมา 1 สัปดาห์เล่น 1 นัด เพราะอย่างน้อยยังมีคอนเฟอเรนซ์ให้เล่น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ 1 สัปดาห์ 1 นัดแล้วไง คอนเฟอเรนซ์มันหมดไปแล้วลีกคัพตกรอบไปแล้ว แต่อีกทีนึงอ่ะมกรา FA คัพมา เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกตัวสำรองมันจะกลายเป็น 1 สัปดาห์ เล่นไม่กี่นาที บางทีอาจจะเป็น 2 สัปดาห์เล่น 1 นัด 3 สัปดาห์เล่น 1 นัด จุดที่เป็นความท้าทายครั้งสำคัญของมาเรสกาก็คือมาเรสกาจะทำยังไงให้พวกตัวสำรองเหล่านี้ ยังมีความสุข ที่ผ่านมาความสุขมีได้เพราะผลงานดี 1 สัปดาห์เล่น 1 นัด ต่อให้บอลถ้วยเล็กก็เถอะแต่มันยังได้เล่นไง แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นน่ะ คุณจะทำยังไงให้นักเตะเหล่านี้ยังมีความสุขนี่คือความท้าทายข้อสำคัญของมาเรสกาที่เราต้องรอดูกันต่อนะครับอ่ะก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะ ปิดท้ายกันที่อันเดรซานโตสครับนี่ก็เป็นตัวความหวังซีซั่นหน้า หลายคนจะพูดถึงแต่เอสเตวาวิลเลียนแต่ซานโตสนี่โอ้โหสื่อฝรั่งเศสชื่นชม Get Football New France นะครับเขาพาดหัวบอกว่าการเติบโตของอันเดรซานโตสทำให้เชลซีเจอกับสถานการณ์ที่ลำบากใจนี่คือพาดหัวจากสื่อฝรั่งเศสนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้ ผู้บริหารเชลซีหลายคนก็จับตาดูพัฒนาการของอันเดรซานโตสที่ไปยืมตัวกับสตราบูร์กแล้วก็เล่นได้ดีนะครับเขาเชื่อว่า ทางเลือกในซัมเมอร์นี้มีเยอะมากโอกาสอยู่สตราบูร์กต่อเนี่ยแทบจะตัดไปได้เลยทางเลือกมันน่าจะมี2ข้อคือเชลซีเอากลับมาใช้เลยเพราะชอบฟอร์มกับอีกอันนึงคือพอฟอร์มดีแบบนี้เดี๋ยวมันมีทีมยื่นข้อเสนอแน่ถ้าข้อเสนอยื่นมาสูงอ่ะเชลซีจะใจอ่อนหรือเปล่าเดี๋ยวว่าต้องมาดูกันแต่เบื้องต้นนะคือแผนของเชลซีอ่ะอย่าเอากลับมาใช้สไตล์ของซานโตสเนี่ยเป็น Deep Lying Playmaker ปีนี้พัฒนาการเยอะนะครับยืนเป็นกองกลางตัวต่ำจ่ายบอลดีนะครับเล่นสไตล์เหมือนจอร์จินโญ่นะครับแต่ ชอบเติมขึ้นเป็นลุ้นยิงประตูนะครับ ปีนี้ก็เลยยิงไป 6 ลูกในลีกแล้ว โดดเด่นในเรื่องของการคุมจังหวะเกม เปลี่ยนแกนขวางสนามดี จ่ายทะลุช่องดี เล่นได้นิ่งภายใต้แรงกดดัน แล้วก็อ่านเกมดีทำให้บางจังหวะจะโดนสวนกลับเนี่ย สามารถที่จะไปเบรกเกมไปตัดเกมได้จากการอ่านบอลของเขานะครับ ผลงานเหมือนที่บอกไปยิงไปแล้ว 6 ลูก สถิติการเล่นเกมรับเข้าปะทะชนะถึงนัดละ 3.9 เยอะจัดนะครับ ผ่านบอลเฉลี่ยนัดละ 48.7 แม่นยำ 87.5% Key pass นัดละ 1.0 ครั้ง ตำแหน่งตอนนี้เล่นเป็นเบอร์ 6 กึ่งเบอร์ 8 ตำแหน่งของเขานะครับ ก็ ถ้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องชนกับพวกโรเมโอลาเวีย นะครับแย่งตำแหน่งตรงนี้กันนะครับ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมาก เพราะว่า พูดตามตรงคือฟอร์มของเคียร์แนนดูสบิรีฮอล ยังไม่ผ่านมีโอกาสนะ ผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่ซื้อมาปุ๊บ ปีเดียวเชลซีขายเป็นไปได้ครับ อย่ามองข้าม และถ้าเกิดปล่อยดูสบิรีฮอลขึ้นมาเนี่ย เอาอันเดรซานโตสเข้ามาเนี่ย กองกลางแม่งลงล็อก 4 คนเลย ลาเวีย ซานโตส เอนโซ ไกเซโด ลงล็อกเลย แผนมาเนสกา 4-2-3-1 ตัวจริง 2 สำรอง 2 ลงล็อกเป๊ะเลย จุดนี้มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าซีซั่นหน้าจะได้กลับมาเชลซีหรือเปล่านะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนึงครับ ฝากร้านชาบู นะครับ Minamoto Shabu อยู่ทองหล่อซอย 6 เดี๋ยวผมทิ้ง Google Map ไว้ใน description ให้นะครับ เจ้าของเดียวกันกับทางโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ บริษัท ATP Wealth สแกน QR Code ไปสอบถามปัญหาการเงินการวางแผนภาษีจากคุณไอซ์ได้เลย ทั้ง 2 สปอนเซอร์ของผมเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อที่ inbox page Peter Boat ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาปรีวิวกันนะ